เว็บขั้นเทพเติมเกมราคาถูกนะครับ เติมได้หลายเกมเลย โดยเฉพาะ Free Fire อาร์ วี นะครับ หลักๆก็ Free Fire นะครับ บอกเลยว่าราคาถูกมาก
และมีระบบส่งของขวัญภายในเกมด้วยนะครับ
ๆนะครับ ลิงก์ด้านล่างปักหมุดเลยครับ สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ TbomCH นะครับวันนี้เกม Free Fire ฮั่นแน่ไม่ใช่ วันนี้อยู่เกม Roblox นะครับ เราก็จะมาพูดถึงนะฮะเขาเรียกว่าสัตว์เลี้ยงตัวสุดท้ายบนเถาวัลย์นะครับอ่าก็มีความสามารถอะไรนะครับ หลักๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะครับ ว่ามีความสามารถอะไรบ้างนะครับผมเนาะมาครับโอเคครับผมนะ ความสามารถของน้องนะฮะทุกๆ สิบ นาทีนะครับเกมสิบ นาทีรายการมีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะกลายพันธุ์ผลไม้แบบสุ่มนะครับอ่าด้วยจะกลายเป็นเป็น Gnome นะครับอ่าและได้รับโอกาสเพิ่มอีกถ้าเราตั้ง Gnome เพิ่มไปอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าหนึ่งตัวคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตามนี้เลยตามที่เห็นในภาพเลยนะครับอ่าก็ตามนี้เลยนะครับผมใครที่แบบยังไม่มีห้ามพลาดนะครับ ก็ต้องไปรีหาให้เจอนะครับไอตัวข้างบนเนี่ยนะครับตัวที่แบบว่าอ่าอยู่ข้างบนเนี่ยนะครับ ต้นแบบว่านี่ที่ตั้งเดนะครับอ่าเขาเรียกว่าต้นปีนหายักษ์เนี่ยนะครับที่เราวาร์ปขึ้นไปได้เนี่ยครับแล้วก็ปีนหากันหาของนี่แหละนะครับไอตัวสุดท้ายนี่แหละครับรีหายากนะครับโอ้โหนี่เพิ่งได้มาสองตัวเองนะครับ คนอื่นได้กันเท่าไหร่แล้วนะครับ ก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยก็ได้นะครับ นี่ตัวนี้นะครับอ่าตัว Gnome เนี่ยนะฮะเออนะครับมีสถานะใหม่ด้วยนะครับนะก็ตามที่สถานะข้างล่างนะครับ อันนี้เป็นในน้องพี่บอมนะครับ ส่วนน้องบอมนะครับ ก็เลยเห็นได้ชัดนะครับผมเนาะที่อยู่ข้างล่างนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสำหรับเกม Roblox ที่มาดูกันนะครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ